อุ้ย,อยเอาแล้วพักกับว่าวบุกัดโอ้เยสโอโอ้ออบิ๊กฟิตยเยสบาย,ย,ยทุกคนมืันนี้ก็เทีว่าเป็นอีกมือหนึ่งที่ยังอยู่ในอุทยานแห่งชาตินาไก่ํำเทินกับมูเพื่อนมาเลเซียนั่นคืออาโฮกับไอเยนแมนและมืันนี้เราจะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งซึ่งคืนว่าน่าจะเป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งของ อาวิญญาณแห่งซาดพอฉะนั้นก็ต้องติดตามสมว่าเฮาสามารถที่จะเห็นในสิ่งที่เฮาต้องการหรืบบอพอต้องติดตามสมเด้อพาคนอาบน้ำเดี๋ยวเศร้าเลยืันนี้ออออเอออาชวา e v e ร y ดี y วันน <Morning>, ี <iger> ian, e ้ชาวเบ่เนี่ยมาครับโชจเอเวนเจอร์ม <decorated eater vid rio> oh, ัน oh. ต oh ้องที่สี่แล้วนั่นโบธมบด่ามาทอมบด่ามาเป็นมากับโชจเอเวนเจอร์ได้ยังหลุมเด้อไอ้ยันแมนพูดอ๋อโอ้โหออลเลยดีอพูดโจแบบพูดพูด เฮ้ยนแมนพูดเยอะแบบเดี๋ยวพระให้อโหดตึกก่อนสวยงามหลายมหมนี่โค้ถ้าโดนปานนี่ล้วก็บุกัดแหละอุย้ยเอาแล้วพักก็บอกว่าบุกัดโอ้ยอส

继续，继续。

oh no no what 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 hey what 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 are you doing now what what it? ah okay. okay Read it Read it what are going to speak Uh laos very nice country Color are you now we release them it's totally protected <laughs> okay read it oh.